รถอีโคคาร์ราคาถูก มีรุ่นไหนน่าเล่นบ้าง วันนี้จะพาไปดูเลย สวัสดีครับ ผมการเลสซิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับช่องกันคาทูนะฮะ เป็นช่องใหม่ของการเลสซิ่งนะครับ เราจะพามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมือ 2 หรือว่ารถป้ายแดงนะฮะ จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นราคานะฮะ แล้วก็รุ่นไหนน่าซื้อ ฝากเพื่อนสมาชิกนะฮะ กดติดตามไว้รอเลยนะครับเอาวันนี้พามาเริ่มต้นนะฮะ ไวๆสักนิดหนึ่งเริ่มต้นดูที่รุ่นแรกนะครับนิสสันอเมร่า นิสสันอเมร่านะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องของราคาเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยการเลซิ่งมองว่าเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดแน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นนะครับนิสสันอเมร่าณปัจจุบันนะครับรูปร่างหน้าตาถือว่าดูดีดูเท่แบบมากๆเลยนะฮะมีการปรับหน้าค่าตาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ และจุดเด่นของนิสสันอเมร่านะฮะจุดใหญ่ที่สุดก็คือเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของนิสสันอเมร่าเนี่ยจะเป็นเครื่อง 1,000 ซีซีเทอร์โบนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องของความแรงนะครับการวิ่งต่างๆนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอ้โหต้องบอกว่าแรงน่าดูนะครับระดับ 100 แรงม้าเลยนะถือว่าน่าสนใจนะถ้าใครสนใจรถอีโคคาร์นะการเลซิ่งแนะนำเลยนะครับว่านิสสันอเมร่าเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับที่น่าสนใจที่สุดนะครับอันนี้มาดูที่รุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Toyota Yaris Ativ Toyota Yaris Ativ นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับต้องบอกว่า Toyota Yaris Ativ นะฮะเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดในคลาสนะฮะ Toyota Yaris Ativ นะครับถือว่าเป็นรถที่ราคาไม่แพงนะฮะแล้วยอดจองยอดซื้อเนี่ยโอ้โหเยอะแบบสุดๆจริงๆนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะระหว่างรถในกลุ่ม Eco Car นะฮะ Toyota Yaris Ativ เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขายดีที่สุดนะฮะ รูปร่างหน้าตาเท่แล้วนะครับภายในก็ดูดีนะฮะเรื่องของออปชันที่ต้องบอกว่าใส่มาแปลกหูแปลกตาสักนิดนึงนะเพราะปกติทางด้านของ Toyota เขาจะไม่ใส่อะไรมาขนาดนี้นะครับแต่ว่าโอ้โหพอมาเจอ Yaris Ativ เข้าไปนี่ใส่เยอะจริงๆ อันนี้เรามาดูรุ่นถัดมานะครับ Honda City โฉม Hatchback Honda City โฉม Hatchback นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวราคานะฮะณปัจจุบันการซิ่งอัปเดตดูเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 600,000 กว่าๆถือว่าน่าเล่นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะถ้าใครที่สนใจนะฮะราคา 500,000 กว่าๆก็ต้องถามหลายๆโชว์รูมแล้วกันนะฮะอาจจะยังพอมีอยู่นะครับHonda City โฉมที่เป็น Hatchback เนี่ยก็คือ Honda City ตัวที่เป็น 5 ประตูนะฮะคือ Honda City เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับก็จะเป็น Hatchback กับซีดานนะครับถ้าเกิดว่าเป็นโฉมที่เป็นซีดานก็จะมีช่องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Hatchback เนี่ยก็สามารถจะเปิดประตูทางด้านท้ายขึ้นมาที่รถได้ Honda City เนี่ยจุดเด่นนะฮะก็จะมีอยู่ที่เครื่องเหมือนกันนะครับเครื่องเป็น 1,000 ซีซีคือเครื่องไม่ใหญ่นะแต่ใส่เทอร์โบมาให้โอ้โหถือว่าเป็นรถที่แรงมากๆด้วยนะฮะแรงที่สุดในคลาสเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทางด้านของ Honda City แล้วมาดูที่ทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Toyota Yaris โฉม Hatchback Toyota Yaris โฉมแฮชแบ็กนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ มีการปรับหน้าค่าตาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางด้านของ Toyota Yaris นะฮะ Yaris เขาจะแบ่งเป็น 2 ตัวหลักๆนะครับ ก็จะมี Yaris โฉมแฮชแบ็กนะครับ แล้วก็ Yaris Ativ คือ Yaris Ativ เนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับเขาปรับหน้าใหม่นะฮะเขาปรับหลายอย่างใหม่แทบทั้งหมดเลยนะฮะ หลายๆท่านก็คิดว่าทางด้านของตัว Yaris เนี่ยตัวที่เป็นแฮชแบ็กนะฮะ ก็ออกตัวใหม่น่าจะปรับใหม่นะฮะแต่ที่ไหนได้โอ้โหปรับแค่หน้านิดเดียวเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสียดายเหมือนกันนะครับแต่ว่านะฮะถึงแม้จะปรับแค่นิดเดียวเท่านั้นก็ยังถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดอยู่นะครับเพราะรูปร่างหน้าตาเรื่องของออปชันต่างๆเนี่ยน่าสนใจนะฮะการขับการขี่แล้วเรื่องของศูนย์บริการนะของ Toyota ไม่แพ้ใครแน่นอน ถัดมานะฮะก็คือ Mazda 2 Mazda 2 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับณปัจจุบันทางด้านของ Mazda 2 เนี่ยมีตุ่มใหม่ล่าสุดนะฮะโอ้โหมีลายตัดมาให้ดูอย่างสวยงามนะฮะทางด้านของ Mazda 2 จริงๆแล้ว Mazda 2 ยังไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับตอนนี้ก็จะมีการเล่นเฉดสีนะฮะมีการปรับนั่นปรับนี่มั่งนิดหน่อยนะครับก็ยังถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆอยู่นะครับสำหรับตัวทางด้านของ Mazda 2ณปัจจุบันนะฮะ Mazda 2 เนี่ยมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าใครที่สนใจนะทางด้านของ Mazda 2 ลองสอบถามทางด้านหน้าโชว์รูมนะฮะได้รับข้อเสนอที่ดีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของ Mazda 2 รุ่นถัดมาก็เป็น Honda City อีกครั้งหนึ่งนะฮะ Honda City โฉมซีดาน Honda City โฉมซีดานนะฮะราคาเริ่มต้นที่ 579,500 บาทนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องถามได้หลายโชว์รูมนะเพราะถ้าการเลสซิ่งแนะนำนะฮะ Honda City เนี่ยแนะนำว่าเล่นตัวราคาอยู่ที่ประมาณสัก 600,000 ขึ้นไปนะฮะจะได้ตัวดีๆเลยนะครับผมที่เป็นตัวซีดานเนี่ยก็คือตัวที่เป็น4ประตูแล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะฮะ คือจะไม่สามารถเปิดประตูทางด้านท้ายได้ว่าอย่างนั้นนะฮะคือเปิดไปที่เก็บของได้ว่าอย่างนั้นนะครับHonda City โฉมซีดานเนี่ยนะปัจจุบันนะฮะมีตัว eHEV ด้วยนะฮะก็คือตัวไฮบริดนะครับแล้วก็ตัวท็อปของเขาเนี่ยเป็นตัว RS นะครับก็มีของตกแต่งพิเศษรอบคันมาให้ต้องบอกว่าโอ้โหน่าเล่นทุกมิติจริงๆสำหรับ Honda City ไอ้เรื่องมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาการซิ่งขออนุญาตพาทุกท่านนะฮะมาเปรียบเทียบรถเล็กอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะฮะอันนี้อาจจะไม่ใช่ Eco Car นะฮะก็คือ Neta V อันนี้คือรถไฟฟ้า 100% นะครับราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะฮะแต่ว่ามันจะมีบางช่วงนะที่เขามีโปรโมชั่นราคา 400,000 กว่าๆเท่านั้นนะฮะไม่น่าเชื่อนะว่ารถที่เป็นรถ EV นะครับราคาจะราคาถูกกว่ารถน้ำมันเนี่ยโอ้โห Neta V นี่ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะแต่นี่ต้องบอกเพื่อนสมาชิกก่อนนะฮะอันนี้ Neta V ไม่ใช่รถ Eco Car นะแต่ก็ที่พามาเปรียบเทียบให้ดูเพราะว่าถือว่าเป็นรถเล็กเหมือนกันว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้คือรถที่ไม่ต้องชาร์จไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะคือชาร์จไฟเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็สามารถจะขับไปได้เลยว่าอย่างนั้นถือว่าสุดยอดอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะฮะและยอดขายณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเปรี้ยงปร้างขั้นสุดเลยนะฮะสำหรับทาง Neta V ทีนี้พามาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือ Mitsubishi Attrage และ Mirage นะฮะ Attrage และ Mirage เนี่ยรูปร่างหน้าตานะฮะคล้ายๆกันเลยต้องบอกกันนะฮะแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ช่องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ Attrage เนี่ย Mirage ราคาที่ประมาณ 529,000 บาทนะฮะอันนี้คือถ้าเป็นตัวท็อปๆของเขาหน่อยนะครับ Attrage เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นซีดานนะครับก็จะใหญ่กว่าหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็น Mirage เนี่ยก็จะเป็นตัว 5 ประตูนะฮะก็จะเล็กๆสั้นๆลงมานิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ถือว่าน่าเล่นทั้งคู่นะถ้าใครสนใจนะณปัจจุบันเนี่ยโปรโมชั่นของ Mirage และ Attrage เนี่ยจัดว่าน่าสนใจขั้นสุดเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของกลุ่มรถเล็กนะฮะก็คือ Suzuki Celerio นะครับ Suzuki Celerio เนี่ยราคาถูกมากเลยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 338,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถเก๋งญี่ปุ่นนะฮะคุณภาพดีราคา 300,000 กว่าบาทโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับ Celerio นะฮะการซิ่งยังแนะนำอยู่นะเพราะปัจจุบันนะครับ Suzuki Celerio เนี่ยศูนย์บริการนี่ถือว่าดีนะฮะการบริการต่างๆเนี่ยหายห่วงแน่นอนเพราะรถแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะขึ้นชื่อเรื่องของการบริการอยู่แล้วนะครับแนะนำให้เล่นเลยนะแล้วก็จริงๆทางด้านของ Suzuki เขาจะมี Suzuki Swift ด้วยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรือธงของทางด้านของแบรนด์ Suzuki เลยนะครับ Suzuki Swift เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณนะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ 567,000 บาทนะครับ Suzuki Swift รูปร่างหน้าตาค่อนข้างจะแตกต่างจากรถที่มีในตลาดค่อนข้างมากนะทางซิ่งมองว่ารูปร่างหน้าตาเขาออกไปทางยุโรปนะครับก็จะเท่กว่าคนอื่นเขาหน่อยนึงว่าอย่างนั้นนะฮะโอ้การตกแต่งการอะไรนี้ถ้าเกิดว่าใส่ล้อมงล้อแม็กเข้าไป Swift เนี่ยถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับถ้าใครที่ชอบนะฮะรถ Suzuki นี่ก็แนะนำเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตแถมให้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือ MG5 MG5 ณปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะฮะแต่นี่จริงๆไม่ใช่รถอีโคคาร์ไม่ใช่รถขนาดเล็กนะครับแต่การซิ่งเอามาแถมให้นะเพราะว่าราคาเนี่ยเปรียบเทียบกับรถอีโคคาร์ได้ก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ 585,000 บาทนะครับแต่ว่าตัวขนาดของตัวรถเนี่ยถือว่าใหญ่นะครับไม่ใช่รถเล็กเลยนะฮะรถแบบโอ้โหเปรียบเทียบกับ C segment ได้เลยคือเปรียบเทียบกับ Civic ได้เลยว่าอย่างนั้นนะครับรถ MG5 เนี่ยถ้ามองในแง่ของความคุ้มค่านะฮะการที่มองว่าโอ้โหราคา 500,000 กว่าได้รถใหญ่ขนาดนี้มองมุมไหนก็คุ้มแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับลองดูทางด้านหน้าโชว์รูมได้เลยนะฮะคาดว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่นะฮะแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีมากๆด้วยนะฮะ สำหรับนี้ก็เป็นรถที่การเลซิ่งอยากแนะนำนะครับว่าเป็นรถขนาดเล็กนะครับน่าใช้นะฮะฝากเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับอันนี้เป็นช่องใหม่ของการเลซิ่งนะครับชื่อว่าช่องกันคาทูนะฮะเราจะย้ายคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับราคารถมือ 1 มือ 2นะฮะกลับมาไว้ที่ช่องกันคาทูนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแนวสกู๊ปข่าวนะครับก็ติดตามช่องการเลซิ่งได้เลยนะแล้วก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับทางด้านช่องการเลซิ่งสำหรับช่องกันคาทูฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์รับรีไฟแนนซ์รถยนต์รับจำนำทะเบียนรถปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรีแถมบัตรกดเงินสดสมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า .com